สวัสดีครับ วันนี้พบกับวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ วันนี้เรามาเรียนเรื่อง กิจกรรมที่ 1.1 รากและลำต้นของพืชทำหน้าที่อะไร นักเรียนสงสัยไหมครับว่ารากและลำต้นเขามีหน้าที่อะไรมั่ง เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับ ครับ นักเรียนครับวันนี้เราจะมาเรียนการลำเลียงน้ำและอาหารของพืชนะครับ พืชทุกชนิดนะครับ มีการลำเลียงน้ำและอาหาร เพื่อใช้ในการดำรงชีวิต น้ำและอาหารจากดินนะครับ จะถูกดูดซึมผ่านรากขน แล้วลำเลียงแยกกันผ่านเนื้อเยื่อลำเลียงน้ำและลำเลียงอาหาร เนื้อเยื่อเหล่านี้นะครับจะมีรูปร่างแตกต่างกันออกไปในพืชนะครับ แต่ละชนิดไม่เหมือนกัน เนื้อเยื่อลำเลียงน้ำหรือเราเรียกว่าเนื้อเยื่อไซเลมนะครับสำคัญมากเลยต้องจำไว้นะครับ เป็นกลุ่มเซลล์ที่เรียงกันเป็นท่อ ต่อเนื่องตั้งแต่รากลำต้น กิ่ง จนถึงใบนะครับทำหน้าที่ลำเลียงน้ำที่เข้าสู่เซลล์รากขน จากรากไปสู่ใบ และจากเส้นใบมีเนื้อเยื่อลำเลียงน้ำจากลำต้นเข้าสู่ใบครับ มีลักษณะแตกต่างกันไปในพืชใบเลี้ยงเดี่ยวและใบเลี้ยงคู่นะครับ เยื่อลำเลียงอาหารนะครับ หรือเราเรียกว่าเนื้อเยื่อโฟลเอมนะครับ พบตามก้านใบ กิ่ง ลำต้น และรากครับลำเลียงอาหารในรูปของสารละลาย เป็นการลำเลียงแบบใช้พลังงานนะครับ มีลักษณะแตกต่างกันไปทั้งในใบเลี้ยงเดี่ยวและใบเลี้ยงคู่ครับ รากขนนะครับจะเป็นขนเส้นเล็กๆจำนวนมากนะครับ อยู่บริเวณรอบๆรากทำหน้าที่ดูดน้ำและแร่ธาตุที่ละลายอยู่ในน้ำลำเลียงน้ำโดยวิธีการแพร่ แร่ธาตุในดินนะครับ สามารถเข้าสู่เซลล์รากขนได้โดยการลำเลียงแบบใช้พลังงานนั่นเอง ให้นักเรียนนะครับ เปิดหนังสือรายวิชาพื้นฐานวิทยาศาสตร์นะครับ เล่มสีฟ้านะครับ หน้าที่ 82 ครับ และเปิดแบบบันทึกกิจกรรมวิทยาศาสตร์ เล่มที่ 1 นะครับ หน้าที่ 68 ครับ
กิจกรรมที่ 1.1 รากและลำต้นของพืชทำหน้าที่อะไรค่ะ
โอ้ยต้องสนุกแน่ๆเลยอะครับ
แน่นอนค่ะทอสได้ทำกิจกรรมกับครูในวันนี้นะคะ ทอสเนี่ยจะหายเศร้าเรื่องต้นมะเขือแน่นอนค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกันนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านจุดประสงค์ในหัวข้อทำเป็นคิดเป็นกันก่อนค่ะ ตามนี้เลยค่ะ นักเรียนลองอ่านจุดประสงค์ดูนะคะ จากจุดประสงค์ที่เราอ่านไปนะคะ แสดงว่าวันนี้เราต้องทำอะไรบ้างคะนักเรียน
เราต้องสังเกตรากและลำต้นของพืชดอก จากนั้นเนี่ยก็บรรยายลักษณะและหน้าที่ของรากและลำต้นของพืชดอกครับ
ใช่แล้วค่ะ นั่นแสดงว่าในวันนี้นะคะ นอกจากที่เราจะได้รู้แล้วว่ารากของพืชเนี่ยมีหน้าที่อะไรนะคะ เราก็จะได้รู้ด้วยว่าลำต้นของพืชมีหน้าที่อะไรค่ะนักเรียน
คุณครูครับทอสก็ยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับ ว่าเมื่อสังเกตรากและลำต้นของพืชดอกแล้วเราจะนำข้อมูลที่ได้จากการสังเกตมาบรรยายหน้าที่ของรากและลำต้นของพืชดอกได้ยังไงอะครับ
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยค่ะทอสแล้วนักเรียนล่ะคะ มีใครสงสัยเหมือนทอสบ้างไหมคะสำหรับในการทำกิจกรรมในวันนี้นะคะ เราไม่ได้มาสังเกตรากโดยวิธีธรรมดาธรรมดาค่ะ แต่เรามีขั้นตอนอย่างอื่นเพิ่มเติมค่ะนักเรียน ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยได้ข้อมูลเกี่ยวกับลักษณะและหน้าที่ของรากและลำต้นของพืชที่ชัดเจนขึ้นค่ะ ซึ่งจะมีขั้นตอนอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปอ่านขั้นตอนการทำกิจกรรมกันค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามารู้จักสิ่งที่ต้องใช้ในการทำกิจกรรมนี้กันก่อนค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง ดังนี้เลยค่ะนักเรียน ทอสคะ อ่านให้เพื่อนๆฟังได้ไหมคะ ว่ามีอะไรบ้าง
ได้เลยครับ วันนี้เราต้องใช้ต้นเทียน น้ำสีแดง มีดโกน แว่นขยาย ดินสอสี แก้วน้ำ หรือภาชนะใสครับ
ขอบใจมากค่ะทอสวันนี้นะคะ พืชที่เราจะใช้ก็คือต้นเทียนค่ะ แบบนี้เลยค่ะสำหรับน้ำสีแดงนะคะนักเรียนก็คือน้ำเปล่าผสมกับสีผสมอาหารสีแดงนั่นเองค่ะ
คุณครูครับ มีมีดโกนด้วย มีดโกนคมมากไหมอะครับ
คมมากเลยค่ะทอสในกิจกรรมนี้นะคะ เรามีการใช้มีดโกนค่ะ เพราะฉะนั้นในระหว่างที่เราทำกิจกรรมนะคะ เราควรระมัดระวังไม่ให้มีดบาดด้วยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ ว่าแต่เราอ่านขั้นตอนการทำกิจกรรมได้หรือยังอะครับ
แหมใจร้อนจังเลย ถ้าอย่างนั้นนะคะ ทอสกับนักเรียนนะคะ ไปอ่านขั้นตอนการทำกิจกรรมในทำอย่างไรกันค่ะ แต่ถ้าใครนะคะที่อ่านไม่ทัน ก็สามารถกดพักวิดีโอไว้เพื่ออ่านต่อได้ค่ะ เมื่ออ่านเสร็จแล้วนะคะ ก็กลับมาพบกับครูและทอสนะคะ เพื่อจะมาอภิปรายขั้นตอนการทำกิจกรรมกันค่ะ จากที่ไปอ่านทำอย่างไรกันมาแล้ว วันนี้เราต้องทำอะไรกันบ้างคะ นักเรียนตอบได้ไหมคะ และทอสล่ะคะ ตอบได้ไหมคะ
ตอบได้ครับ และทอดก็เขียนแผนภาพสรุปเอาไว้แล้วด้วย นี่ไงครับคุณครู
ดีมากเลยค่ะทอสถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาดูแผนภาพขั้นตอนการทำกิจกรรมที่ทอสสรุปไว้นะคะ โอ้โห เป็นการสรุปขั้นตอนการทำกิจกรรมที่เข้าใจง่ายมากเลยค่ะ ถ้านักเรียนดูขั้นตอนการทำกิจกรรมที่ทอสสรุปเอาไว้ ก็สามารถทำกิจกรรมได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ จากแผนภาพของทอนนะคะ ขั้นตอนแรกเราต้องสังเกตรากและลำต้นของต้นเทียน แล้วบันทึกผลเอาไว้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็มาอภิปรายกันนะคะว่าถ้าเรานำต้นเทียนต้นนี้เนี่ยไปแช่ลงในน้ำสีแดงจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรค่ะ จากนั้นเราก็นำต้นเทียนนะคะ ไปแช่ลงในน้ำสีแดง เมื่อครบ 30 นาที เราก็สังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นค่ะ โดยในขั้นตอนนี้นะคะ นักเรียนสามารถยกต้นเทียนขึ้นมาจากน้ำสีแดงได้ค่ะ และก็สังเกตรากและก็ลำต้นนะคะ แล้วก็นำต้นเทียนเนี่ยแช่กลับลงไปเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าเราต้องสังเกตอีกครั้งเมื่อครบ 1 ชั่วโมงค่ะ และหลังจากนั้นเราต้องทำอะไรต่อคะทอส
จากนั้นก็ตัดส่วนรากและลำต้นของต้นเทียนตามยาวและตามขวาง สังเกตและบันทึกผลครับ
ใช่แล้วค่ะ ในกิจกรรมนี้นะคะ มีการใช้มีด เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องใช้มีดอย่างระมัดระวังนะคะ และต้องอยู่ภายใต้การดูแลของผู้ปกครองค่ะ และสำหรับขั้นตอนในการนำต้นเทียนขึ้นมาจากน้ำสีและสังเกตนะคะ นักเรียนควรระมัดระวังไม่ให้น้ำสีเนี้ยมาเลอะเสื้อผ้าด้วยนะคะ และสำหรับวิธีการตัดรากและลำต้นตามยาวและตามขวางนะคะ นักเรียนสามารถดูวิธีได้จากวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
สำหรับวิธีการตัดลำต้นหรือรากของพืชตามยาวและตามขวาง นักเรียนสามารถใช้ใบมีดโกนที่มีด้ามลักษณะดังนี้หรือดังในรูปได้นะคะ ในขั้นแรกให้นักเรียนจับด้ามใบมีดโดยใช้มือข้างที่ถนัดค่ะ และมืออีกข้างให้จับลำต้นหรือรากของพืชให้มั่น และเราจะตัดชิ้นส่วนของพืชออกเป็นท่อนที่มีความยาวประมาณ 1-2 นิ้วก่อนนะคะ สำหรับวิธีการตัดลำต้นหรือรากของพืชตามขวาง เราก็ใช้มือข้างที่ไม่ถนัดจับลำต้นหรือรากของพืชให้มั่น หลังจากนั้นก็ใช้ใบมีดโกนตัดลำต้นของพืชให้มีความหนาประมาณ 2-3 มิลลิเมตร หรือนักเรียนที่ยังไม่ถนัดก็สามารถตัดให้มีความหนามากกว่านั้นได้ค่ะ สำหรับวิธีการตัดลำต้นหรือรากของพืชตามยาว ให้นักเรียนจับลำต้นหรือรากของพืชที่ปลายทั้งสองด้านให้มั่น หลังจากนั้นก็ใช้ใบมีดโกนตัดลงไปแบบนี้ค่ะ ในการตัดชิ้นส่วนของพืชตามยาวต้องระมัดระวังหน่อยนะคะ เพราะว่าชิ้นส่วนของพืชที่เราจับนั้นมีพื้นที่น้อยค่ะ
นักเรียนก็เข้าใจวิธีการตัดรากและลำต้นของพืชตามยาวและตามขวางแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็สังเกตรากและลำต้นของพืชที่เราตัดค่ะ แล้วก็บันทึกผลเอาไว้ จากนั้นจะนำข้อมูลที่เราบันทึกไว้เนี่ยค่ะ มาอภิปรายเกี่ยวกับหน้าที่ของรากและลำต้นของพืชกันค่ะ นักเรียนก็น่าจะเข้าใจขั้นตอนการทำกิจกรรมแล้วนะคะ สำหรับใครที่จะทำกิจกรรมด้วยตนเองที่บ้านนะคะ นักเรียนก็สามารถกดพักวิดีโอเพื่อไปทำกิจกรรมได้ค่ะ เมื่อทำกิจกรรมเสร็จแล้วนะคะ ก็กลับมาพบกับครูและทอสค่ะสำหรับใครที่ไม่มีอุปกรณ์หรือว่าสิ่งต่างๆที่ต้องใช้ในการทำกิจกรรมนะคะ ก็สามารถมาทำกิจกรรมไปพร้อมกับครูและทอสได้ค่ะ และในการทำกิจกรรมนี้นะคะ นักเรียนก็สามารถดาวน์โหลดแบบบันทึกกิจกรรมไปใช้ในการบันทึกผลได้ค่ะ
ขั้นตอนแรกของการทำกิจกรรมให้ถอนต้นเทียนขึ้นจากกระถางหรือจากดินค่ะ ล้างดินออกจากรากให้สะอาด จากนั้นสังเกตลักษณะของรากและลำต้นของต้นเทียน บันทึกผลลงในแบบบันทึกกิจกรรม อภิปรายและบันทึกว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้านำต้นเทียนแช่ลงในน้ำสีแดง
กลับมาแล้วค่ะ เมื่อสักครู่นักเรียนได้สังเกตและบันทึกผลลักษณะของรากและลำต้นของต้นเทียนกันแล้วใช่ไหมคะ
ทอดบันทึกเรียบร้อยแล้วครับ
ดีเลยค่ะ จากการสังเกตมีใครบอกครูได้บ้างคะว่า รากและลำต้นของต้นเทียนก่อนที่เราจะนำไปแช่ในน้ำสีแดงเนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างไร รากของต้นเทียนก็จะมีลักษณะเป็นเส้นยาว มีจำนวนมาก มีขนาดแตกต่างกันค่ะ มีสีขาวและก็มีสีน้ำตาลเล็กน้อยค่ะ ส่วนลำต้นของต้นเทียนก็จะมีลักษณะเป็นแท่ง แตกเป็นกิ่ง และก็มีสีเขียวค่ะ แล้วผลการอภิปรายสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับรากและลำต้นของต้นเทียน ถ้าเรานำต้นเทียนไปแช่ในน้ำสีแดงล่ะคะ นักเรียนบันทึกผลกันว่าอย่างไร ทอสล่ะคะ คิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับรากและลำต้นของต้นเทียนบ้าง และทำไมทอสถึงคิดแบบนั้นคะ
ทอดคิดว่าถ้าเราแช่ต้นเทียนลงไปในน้ำสีแดงเนี่ยจะทำให้น้ำสีแดงติดที่รากครับ เพราะว่ารากของต้นเทียนสัมผัสกับน้ำสีแดงครับ แล้วทอดก็รู้มาว่ารากเนี่ยมีหน้าที่ดูดน้ำรากก็น่าจะดูดน้ำสีแดงเข้าไปข้างในรากด้วยครับ แต่ว่าน้ำสีแดงอ่ะไม่ได้สัมผัสกับลำต้น ลำต้นจึงไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับ เฮ้แต่ทอดก็ไม่แน่ใจนะครับว่าถูกหรือเปล่าครับคุณครู
นักเรียนล่ะคะ คิดเหมือนกับทอสไหม ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมกันต่อค่ะ โดยการนำต้นเทียนลงไปแช่ในน้ำสีแดง และมาสังเกตว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับรากและลำต้นของต้นเทียนนะคะ จะเหมือนหรือว่าแตกต่างกับสิ่งที่เราคิดไว้ก่อนที่เราจะแช่ลงในน้ำสีแดงหรือเปล่าค่ะ ไปกันเลยค่ะ
แช่ต้นเทียนลงในน้ำสีแดงเป็นเวลา 30 นาที นำต้นเทียนขึ้นจากน้ำสีแดง สังเกตการเปลี่ยนแปลงของรากและลำต้น นำต้นเทียนลงไปแช่ต่อในน้ำสีแดงอีก 30 นาที เมื่อครบเวลา 30 นาที สังเกตรากและลำต้นอีกครั้ง ตัดรากและลำต้นของต้นเทียนตามยาวและตามขวาง สังเกตลักษณะภายในของรากและลำต้นของต้นเทียนที่ตัดตามยาวและตามขวางด้วยแว่นขยาย บันทึกผล
กลับมาแล้วค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ เมื่อกี้ไปทำกิจกรรมกันมา
คุณครูครับ มือทอดแดงไปหมดเลยอะทำไงดีทำไงดีอะ
เกิดอะไรขึ้นคะทอสมีดบาดเหรอคะ แต่เมื่อกี้ครูก็ไม่เห็นว่าทอสจะโดนมีดบาดเลยนี่นา
เอ๊ะเปล่าครับทอดไม่ได้โดนมีดบาดก็แค่น้ำสีแดงเปื้อนมือเองครับ
ตกใจหมดเลย ทอสไปทำความสะอาดมือก่อนนะคะ
ครับ ขอตัวสักครู่นะครับ คุณครูอย่าเพิ่งอภิปรายผลการทำกิจกรรมนะครับ
จ้า นักเรียนคะ ระหว่างที่เรารอทอสนะคะ ตอนนี้ใครที่มีผลการบันทึกสามารถนำขึ้นมาดูได้เลยค่ะ ส่วนผลการบันทึกกิจกรรมของครูกับทอสนะคะ ก็เป็นดังนี้ค่ะ
กลับมาแล้วครับ เอ๊ะ นั่นผลการทำกิจกรรมของเรานี่ครับ
ใช่แล้วค่ะ มีใครตอบครูได้บ้างคะ ว่าหลังจากที่เรานำต้นเทียนเนี่ยค่ะ ไปแช่ในน้ำสีแดงเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างคะ มีใครตอบได้บ้าง
ทอดเห็นเส้นสีแดงในลำต้นของต้นเทียนที่โผล่พ้นน้ำสีแดงครับ และเมื่อเวลาผ่านไปนะเส้นสีแดงก็จะยาวขึ้นไปตามลำต้น ต่อไปยังกิ่งต่างๆ แล้วก็ขึ้นไปตามใบครับ
แล้วนักเรียนล่ะคะ สังเกตได้ผลเหมือนทอสไหมคะ แล้วเราคิดว่าสีแดงที่อยู่ในลำต้นของต้นเทียนเนี่ยคืออะไรคะ
มันคือน้ำสีแดงที่เราแช่ต้นเทียนใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ เก่งมากเลย มันคือน้ำสีแดงนั่นเองค่ะนักเรียน และผลการสังเกตของเราเนี่ยเหมือนหรือว่าแตกต่างกับผลการอภิปรายก่อนที่เราจะนำต้นเทียนไปแช่น้ำสีแดงคะนักเรียน ทอสตอบได้ไหมคะ
ของเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างครับ ของทอสเหมือนแค่เรื่องรากครับ ตอนแรกนะทอสก็คิดว่าน้ำสีแดงนะเข้าไปในรากอย่างเดียว แต่เมื่อสังเกตจริงๆแล้วเนี่ยมันเข้าไปทั้งในรากและลำต้นเลยครับ
อย่างนั้นเหรอคะ แล้วทอสมีอะไรมายืนยันกับครูคะว่าน้ำสีแดงเนี่ยมันเข้าไปในรากและลำต้นของต้นเทียน
ทอสทำกิจกรรมจนมือแดงขนาดเนี้ยต้องมีหลักฐานมายืนยันแน่นอนครับ คุณครูดูตามตารางได้เลยครับ ทอสนะตัดรากและลำต้นทั้งตามยาวและตามขวางก็ได้ผลตามนี้ครับ เมื่อเราตัดลำต้นกับรากตามขวางก็จะเห็นจุดสีแดงหลายจุดเรียงเป็นวงอยู่ทั้งในรากและลำต้นเลยล่ะครับ
ครูก็เห็นตามที่ทอดบอกเลยค่ะนักเรียน นักเรียนเห็นไหมคะว่าเมื่อเราตัดรากและลำต้นของต้นเทียนตามยาว เราก็จะเห็นเส้นสีแดงนะคะ เป็นเส้นยาวเลยค่ะ ซึ่งพบได้ทั้งในรากและลำต้นเลยค่ะนักเรียน แล้วถ้าผลการทำกิจกรรมของเราเป็นแบบนี้ นักเรียนบอกครูได้ไหมคะว่า รากและลำต้นของพืชเนี่ยทำหน้าที่อะไร
ชัดเจนครับชัดเจนเลย รากเนี่ยต้องมีหน้าที่ดูดน้ำแน่เลย แล้วก็ส่งน้ำขึ้นไปยังลำต้น แล้วลำต้นเป็นท่อที่ให้น้ำเนี่ยเคลื่อนที่ไปยังส่วนอื่นๆ อย่างเช่น ใบ ดอก ได้ครับ
ทอสรู้ได้อย่างไรคะ
ทอดดูจากการเคลื่อนที่ของน้ำสีแดงก่อนตัดรากและลำต้นของต้นเทียนนะครับ เห็นว่ามันเป็นเส้นสีแดงยาวจากรากไปจนเกือบทั่วต้นเลยครับแล้วยังดูจากจุดและเส้นสีแดงที่อยู่ในรากและลำต้นหลังจากตัดตามขวางและตัดตามยาวครับ
ชัดเจนจริงๆค่ะทอสปรบมือให้เลยค่ะ นักเรียนคนอื่นก็คงจะตอบได้ใช่ไหมคะ ว่ารากเนี่ยมีหน้าที่ในการดูดน้ำและก็ส่งน้ำต่อไปยังลำต้นค่ะ และลำต้นเนี่ยก็มีหน้าที่ในการส่งน้ำต่อไปยังส่วนต่างๆของพืชค่ะ การส่งต่อๆกันเนี่ยค่ะ เรียกว่าการลำเลียงค่ะ แต่ครูนะคะยังมีอีกหนึ่งคำถามค่ะ
ถามมาได้เลยครับ
ครูมีคำถามว่านอกจากน้ำแล้วในดินเนี่ยยังมีอะไรอีกนะ ที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิตของพืชค่ะ
เออเออเออเพื่อนเพื่อนเพื่อนครับ ตอบได้ไหมครับ ช่วยทอดด้วยนะครับ
นักเรียนคงจะตอบกันได้ใช่ไหมคะว่าในดินเนี่ยก็ยังมีธาตุอาหารพืช ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตและก็การดำรงชีวิตของพืชค่ะ ซึ่งรากของพืชนะคะก็จะดูดธาตุอาหารเหล่านี้นะคะเข้าสู่รากเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ค่ะ
อ๋อ แบบนี้นี่เอง ถ้าอย่างนั้นเนี่ย นอกจากรากจะมีหน้าที่ดูดน้ำแล้วอะยังทำหน้าที่ดูดธาตุอาหารพืชและลำเลียงไปยังส่วนอื่นๆด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะทอสเก่งมากเลย นักเรียนและก็ทอสคิดว่าน้ำในดินเนี่ยมีสีแดงเหมือนกับน้ำที่เราใช้ในการทำกิจกรรมไหมคะ
ไม่น่าจะเป็นสีแดงนะครับ เพราะว่าอันเนี้ยเราเติมสีผสมอาหารลงไป มันเลยมีสีแดงนะครับ
ใช่แล้วค่ะเราเติมสีผสมอาหารลงไปในน้ำนะคะเพื่อทำให้เราสามารถสังเกตการเคลื่อนที่ของน้ำนะคะได้ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะส่วนน้ำในดินนะคะก็ไม่ได้มีสีแดงเหมือนกับที่เราใช้ในการทำกิจกรรมค่ะนักเรียน ค่ะตอนนี้เราก็ทำกิจกรรมกันเสร็จแล้วค่ะมีใครสามารถสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้จากการทำกิจกรรมได้บ้างคะ
ทัดขอตอบครับ วันนี้เราได้เรียนรู้ว่ารากของพืชมีหน้าที่ดูดน้ำและธาตุอาหาร และลำเลียงไปยังลำต้น ลำต้นของพืชมีหน้าที่ลำเลียงน้ำและธาตุอาหารขึ้นไปยังส่วนอื่นๆครับ
สรุปได้ครบถ้วนเลยค่ะทอสและครูก็มั่นใจว่านักเรียนก็สรุปได้ใช่ไหมคะสำหรับวันนี้นะคะถ้าใครอยากทบทวนว่าได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรไปบ้างก็สามารถดาวน์โหลดไฟล์คำถามฉันรู้อะไรไปตอบคำถามกันได้เลยค่ะ
โอ้คุณครูครับ ดูนั่นสิ ใบของต้นเทียนนะเป็นสีแดงไปแล้วครับ
จริงด้วยแสดงว่าตอนนี้น้ำสีแดงขึ้นมาถึงใบแล้วใช่ไหมคะ
ทัดรู้มาว่าใบของพืชนะมีหน้าที่สร้างอาหาร แล้วถ้ามีน้ำขึ้นไปแบบนี้ใบจะสร้างอาหารได้ไหมอะครับ
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยค่ะทอสนักเรียนล่ะคะอยากรู้ไหมถ้าอยากรู้นะคะครูก็มีกิจกรรมสนุกๆมาให้นักเรียนและก็ทอสเนี่ยไปร่วมกันหาคำตอบนะคะ